สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 5 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 นี้นะครับและก็เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมาก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านในวันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่เข้ามาไม่ได้อยู่ในแผนไม่ได้อยู่ในการงานของท่านนะครับที่จะทำให้ท่านต้องรับมือในสถานการณ์ต่างๆแต่ท่านเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะครับรู้จักในการแก้ไขปัญหาในการรับมือใช้ความสุขุมรอบคอบใช้เหตุใช้ผลใช้รู้จักในการยืดหยุ่นในการที่จะผ่อนคลายในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆท่านจะรับมือได้เบ็ดเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหายุ่งยากแค่ไหนก็ตามที่จะเข้ามาในวันนี้ก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะกำจัดปัญหาต่างๆได้ สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยความปลอดภัยนะครับ ใน เส้น ทางการเงินในวันนี้นะครับของหลายๆท่านอาจจะมีสภาวะของการใช้จ่ายที่อาจจะมีเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับแต่ท่านก็สามารถบริหารจัดการควบคุมสภาวะทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดนั้นนะครับ ก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ปล่อยความรักความสัมพันธ์ก็มาง่ายๆนะครับก็พิจารณาอย่าง ถี่ถ้วนพอสมควรในการที่จะมีความรักนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับที่คบกันอยู่หรือใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ตามนะครับอาจจะมีสภาวะใดเข้ามาในกระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับแต่ก็สามารถที่จะ ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆนะครับรู้จักยืดหยุ่นผ่อนปลนผ่อนคลายใช้เหตุใช้ผลใช้ความสุขุมในการคิดพิจารณายอมฟังความ คิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างยอมรับในความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็ทำให้ได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบนั้นไปสู่สภาวะของความปลอดภัยในทิศทางที่ ดีและก็มั่นคงต่อไปนะครับ ไปไทยสำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับเดอะมูนนะครับ สภาวะของความไม่แน่ใจในสถานการณ์ต่างๆหรือความวิตกกังวลอะไรที่จะเกิดขึ้นที่จะมีเข้ามากับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ท่านก็จะมีแรงพลังดึงดูดในทิศทางที่ดีนะครับในการที่จะดึงดูดสิ่งบวกๆสิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นสร้างจิตใจแจ่มใสให้เบิกบานในวันนี้นะครับแล้วก็ท่านจะสร้างโอกาสของการเริ่มต้นที่ดีๆกำจัดปัญหาต่างๆด้วยเบ็ดเสร็จรวดเร็วตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็สร้างความเติบโตรุ่งเรืองสมหวังสมปรารถนาต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 1416 1318 นะครับก็ขอชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไพ่ใหญ่เต็มเปอร์เรนขึ้นมานะครับก็บ่งบอกถึงความสำเร็จที่สามารถรักษาสมดุลอย่างพึงพอใจได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาจุกจิกอะไรเข้ามาให้กับชาววันจันทร์ในวันนี้ก็ตามนะครับ สภาวะต่างๆนั้นจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขนะครับให้สู่ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับก็สร้างความพึงพอใจในความสำเร็จในความมั่นคง ที่สมหวังสมปรารถนานะครับเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับก็ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความสมดุลนะครับมีความพึงพอใจในสภาวะทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มแม้จะมีรายจ่ายจุกจิกบ้างในวันนี้ก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถควบคุมรักษาสมดุลในสภาวะทางการเงินด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับให้เหมาะสมกับรายรับที่มีเข้ามากับรายจ่ายที่ควบคุมในสภาวะที่พึงพอใจนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดนั้นก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับบางคนก็เวลาไปแก้ไขปัญหาในเรื่องการงานหรือเลือกพอสมควรในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับหรือแม้จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งก็ตามนะครับก็เพียงเก็บไว้ในความรู้สึกในส่วนลึกของตนเองเท่านั้นยังไม่ได้เฉลยเปิดเผยความสัมพันธ์อะไรออกมาส่วนถ้าใครจะมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ในระยะใกล้ๆนะครับที่อาจจะไปพบรักกับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับก็ได้รับการดูแลนะครับให้เกิดความสมดุลเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีหน้าที่การงานรับผิดชอบต้องแก้ไขต้องดูแลก็ตามนะครับแต่ก็เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับก็รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์นั้นอย่างมั่นคง ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับราชินีถือดาบนะครับท่านเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงในความเชื่อมั่นในศักยภาพการบริหารในการจัดการประสบการณ์ต่างๆและก็รู้จักยืดหยุ่นผ่อนคลายผ่อนปลนในทิศทางที่ดีรู้จักฟังความคิดเห็นของผู้อื่นก็ทำให้สามารถมาบริหารจัดการยกระดับความเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์1313 1413นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไพ่ใหญ่ขึ้นมาทั้งหมดทั้ง3ใบนะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะการงานธุรกิจของท่านนะครับมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับกับการที่ท่านทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแม้บางสถานการณ์นั้นจะทำให้ท่านตัดสินใจอะไรยุ่งยากก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะ เจาะลึกในการที่จะตัดสินใจออกมาได้ในทิศทางที่ดีถูกต้องบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางเกิดขึ้นในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่อาจจะเดินทางต่างประเทศด้วยที่อาจจะมีเข้ามาแล้วก็การเดินทางนี้อาจจะทำให้ท่านนั้นมีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไร พอสมควรในวันนี้ที่จะมีเข้ามานะครับในเส้นทางการเงินของชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งในความสำเร็จในความเติบโตนะครับโดยเฉพาะในธุรกิจที่เกี่ยวกับยวดยานยนต์อะไรต่างๆนะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาในระดับแนวหน้านะครับก็สร้างความมั่นคงในทิศทางที่รุ่งเรืองบางท่านก็จะมีในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับที่อาจจะมีเงินโชคลาภเข้ามาได้พอชื่นอกชื่นใจแม้จะไม่มากมายนะครับก็อาจจะเข้ามาเติมเต็มให้เกิดความสดชื่นในทิศทางที่พึงพอใจนะครับ ในเส้นทางของ ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับคนที่โสดมีทั้งบางคนก็ยังโสดกับการเลือกพอสมควรนะครับที่จะมีความรักสักทีหนึ่งนั้นอาจจะพิจารณาอย่างรอบคอบส่วนบางคนก็ถ้ามีความรักความสัมพันธ์ในวันนี้เกิดขึ้นใหม่เข้ามานะครับก็จะพบกับ การเดินทางที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปพบกับใครสักคนที่เข้ามาสร้างความผูกพันมีโอกาสพบกับชาวต่างชาติหรือชาวต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอที่จะผูกสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะเป็นรักที่จะพัฒนาไปสู่ของความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ในอนาคตนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับอ่อนน้อมอ่อนชอมกันในทิศทางที่ดีนะครับที่ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจในการที่จะดูแลความรักให้มีความมั่นคงด้วยการทุ่มเทนะครับจับไม้จับมือสบตากันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคง อย่างต่อเนื่องในความรักความสัมพันธ์นะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคารเดอะฟูนะครับความสำราญเบิกบานใจความสดใส นะครับที่วันนี้ท่านมีความแจ่มชื่นเบิกบานก็เป็นการ สร้างพลังดีๆนะครับที่ทำให้ท่านมีความคิดความอ่านหรือการที่จะสร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะไปสู่เส้นทางของความสำเร็จเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร 8670 นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขมีความสำเร็จมั่นคงมีความสุขสดใสมีครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับโดยความสุขแจ่มชื่นสดใสเบิกบานของท่านในวันนี้นะครับอารมณ์ดีก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการบริหารสู่ความเติบโตสร้างความมั่นคงเป็นที่พึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจของท่านจะประจำตำแหน่งก็ตามหรือทำอยู่กับบ้าน ธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับหรืองานฟรีแลนซ์อะไรต่างๆที่จะเข้ามา ให้ท่านได้รับและก็เดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีหรืองานธุรกิจของท่านที่จะต้องมีการเดินทางนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จมั่นคงเป็นที่พึงพอใจเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างสดใสนะครับก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาให้เกิดความพึงพอใจกับชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับเส้นทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มกับความมั่นคงในการงานธุรกิจของท่านที่สามารถดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างความพึงพอใจในสถานการณ์รายรับรายได้ในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับชาววันพุธกลางวันในวันนี้ด้วยความเป็นเดอะฟูนะครับซึ่งบางทีนั้นท่านอาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายอะไรด้วยสภาพคล่องมือนะครับที่บางทีก็ขาดการคิดหน้าคิดหลังนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรก็คำนึงถึงคุณค่าทางการเงินด้วยความใส่ใจนะครับ จะได้ไม่จ่ายเงินออกไปโดยที่ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเท่าที่ควรนะครับก็เป็นการสร้าง เส้นทางของการเซฟเงินของท่านให้มีความมั่นคงเติบโตยกระดับเส้นทางการเงินที่ เหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความมั่นคงต่อไปนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน หลายๆคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับแม้จะอยู่ในสถานการณ์ของไม่มีความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็มีความสุขสดใสแจ่มชื่นเบิกบาน พึงพอใจในสภาวะของความเป็นโสดนะครับก็อยากจะผจญไป ตามลำพังเรื่อยๆนะครับก็มีความสุขในทิศทางที่ดีส่วนบางคนแม้จะมีความพึงพอใจใครอยู่ในความรักความสัมพันธ์รู้สึกที่จะให้มีก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เฉลยเปิดเผยวาจาอะไรออกมาในการที่จะสื่อความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็ยังเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจเท่านั้นส่วนบางคนนะครับถ้าว่ามีความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับที่อาจจะมาจากเส้นสายการงานหรือมีการเดินทางไปพบใครสักคนหนึ่งนะครับอาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินนะครับ ที่จะเป็นผู้ที่ใจดีโอบอ้อมมารีนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันที่จะเป็นผู้จะเข้ามาเป็นสายเปย์ดูแลคนรักให้มีความสุขมีความมั่นคงพึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สามารถดูแลความรักนั้นให้เติบโตต่อไปถ้าว่าใครที่เจอความรักในวันนี้นะครับก็เป็นรักที่ดีๆที่มีคุณค่านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับด้วยพลังแห่งความสดใสก็ใส่ใจในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับภายใต้สำรับราชินีถือดาบนะครับการที่ท่านมี ศักยภาพในการบริหารในการจัดการรู้จักยืดหยุ่นรู้จักผ่อนคลายรู้จักผ่อนปลนในบางสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ทำให้ท่านสามารถรักษาสมดุลในความสำเร็จในความมั่นคงในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับก็สร้างความเป็นเสถียรในสถานการณ์ของความสำเร็จนั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 1413013 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ Justice ขึ้นมา Devil ขึ้นมานะครับไพ่ใหญ่ก็บ่งบอกถึงสภาวะความเหมาะสมความคู่ควรนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันพุธกลางคืนกับการที่ท่านทุ่มเทนะครับด้วยความใส่ใจบางท่านก็เรียกว่าคลั่งไคล้ในสถานการณ์ต่างๆอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆจะได้รับการคลี่คลายให้สู่สงบเรียบร้อยปลอดภัยในทิศทางที่ดีแล้วก็สิ่งเหมาะสมคู่ควรจะเข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลให้เกิดขึ้น ใครที่ทำธุรกิจต่างด้านธุรกิจสีเทาๆนั้นนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรก็มาเป็นปัญหายุ่งยากท่านก็จะได้รับความถูกต้องยุติธรรมในทิศทางที่คู่ควรนะครับส่งผลให้เส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับเงินก็จะเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรกับความรู้ความสามารถกับความสำเร็จของท่านนะครับ ใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีเงินเข้ามาช่วยคลี่คลายช่วยแก้ไขให้ท่านมีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็ได้รับผลตอบแทนจากการไปจัดการเคลียร์ความสงบความถูกต้องของผู้อื่นที่มีปัญหานะครับให้ สงบราบรื่นยุติธรรมถูกต้องแล้วก็ได้รับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีหรือบางท่านที่ถูกเสน่ห์นะครับที่มี เป็นที่พึงพอใจของใครสักคนเกี่ยวกับเสน่ห์นะครับก็อาจจะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมแบบลับๆนะครับที่จะทำให้ท่านได้มีเงินเข้ามาใช้จ่ายในสภาพคล่องแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับที่ท่านต้องรักษาสมดุลพอสมควรเช่นกันเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะใช้จ่ายอะไรที่เรียกว่า เปย์กับให้กับตัวเองนะครับเป็นการเติมความสุขให้กับตัวเองง่ายๆนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสิ้นเปลืองด้วยในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับคนที่โสดนั้นก็มีทั้งยังต้องอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่ยังตั้งการตั้งกำแพงยังเลือกเอาไว้พอสมควรนะครับความรักที่จะมีเข้ามานั้นต้องเหมาะสมต้องคู่ควรส่วนบางท่านก็ระมัดระวังในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่บางทีก็อาจจะเจอรักที่เขา เข้ามาเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเสน่หาราคะแม้นบางทีนั้นอาจจะบอกว่าเป็นโสดเป็นม่ายแล้วอะไรต่างๆอาจจะมีในเรื่องของพันธะทางกฎหมายอะไรอย่างเกี่ยวข้องอยู่ก็ได้อันนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับในการที่จะมีรัก ที่จะเข้ามา ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ก็ตามก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้รับการเคลียร์สู่สภาพสมดุลในการที่จะทุ่มเทด้วยพลังแห่งความเสน่หาความใส่ใจความคลั่งไคล้เข้ามาดูแลนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นสู่ความสงบปลอดภัยในทิศทางที่ดีและก็ดูแลความรักให้มีความสมดุลเหมาะสมเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปไทยสำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน10ไม้เท้านะครับ การที่ท่านต้องเหน็ดต้องเหนื่อยในวันนี้นะครับที่อาจจะมีงานเข้ามาให้ตะลุยเยอะนะครับแต่ว่าเหนื่อยคุ้มค่าหยาดเหงื่อค่าแรงงานนะครับที่จะทำให้ท่านกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควร ให้ท่านสู่เส้นทางของความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับ เลขนับภายในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน5111510นะครับก็ขอเจ้าวันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ครับไพ่ใหญ่เดอะจาริออตขึ้นมานะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของการทุ่มเทนะครับการที่สวมหัวใจนักสู้นักรบนะครับในการที่จะฟันฝ่าในสถานการณ์ต่างๆไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามาแม้นจะเจออะไรที่ไม่ตอบโจทย์ไม่ค่อยพึงประสงค์ก็ตามนะครับท่านก็สามารถบริหารจัดการให้มีการเติบโตพัฒนาในทิศทางที่ดีที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็มีการขยายความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองในต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยบางท่านอาจมีสถานการณ์ของการเดินทางในวันนี้นะครับที่ไปจัดการไปต่อธุระเกี่ยวกับการงานอาชีพหน้าที่ของท่านในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศวันนี้นะครับก็เป็นการขยับขยายความเติบโตให้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้จากวันพฤหัสบดีนะครับท่านก็จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับเรียกว่ารอบทิศทางที่ท่านจะกวักเรียกเงินเข้ามาเงินต่างอากาศเงินต่างประเทศนะครับที่ถูกดึงดูดเข้ามาใครที่มีสภาวะการเงินก่อนหน้านี้นะครับถ้าขาดสภาพคล่องก็จะทำให้ท่านก้าวออกจากสภาวะนั้นไปสู่เส้นทางของการเงินที่จะมีเข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดนั้นก็มีโอกาสนะครับในการที่จะพัฒนาความรักไปสู่เส้นทางของการพบเจอรักเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับที่บางทีนั้นท่านก็จะไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับอยู่ๆความรักก็พุ่งตัวเข้ามาหานะครับมีโอกาสพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับซึ่งบางทีท่านก็อาจจะเดินทางไปพบนะครับหรือชาวต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ผูกพันขึ้นและก็ออกจากสภาวะของการไม่มีคนรักได้ด้วยเช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบนะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลทุ่มเทนะครับให้ความรักความสัมพันธ์ให้รับการพัฒนาเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับแต่ก่อนหน้านี้สภาวะความรักความสัมพันธ์มีการหันหลังอะไรกันบ้างอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นพยายามร่วมมือร่วมแรงร่วมใจที่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ออกจากสภาวะนั้นนะครับไปสู่เส้นทางของการเดินหน้าเติบโตอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับ การเสริมเติมพลังแห่งความรักความผูกพันในพัฒนาเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นภายใต้สำรับนะครับ8เหรียญนะครับการทุ่มเท ด้วยความขยันด้วยความใส่ใจนะครับในรายละเอียดต่างๆไม่มองข้ามแม้แต่สิ่งเล็กๆก็ตามนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่าที่จะดึงดูดผลประโยชน์เม็ดเงินเข้ามาด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะในทางธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่มีการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่คล่องตัวนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 8878 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้รับไพ่ใหญ่ขึ้นมา The Devil นะครับซึ่งบ่งบอกถึงสภาวะของการทุ่มเทนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการที่ท่านดูแลในการงานหน้าที่ธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจด้วยความทุ่มเทบางทีก็มีความคลั่งไคล้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็อาจจะไปส่งผลกระทบกระเทือนที่ทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ได้นะในปัญหาของการงานธุรกิจได้นะครับที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเพื่อนร่วมงานนะครับขอไปครับในความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงานที่อาจจะมีเข้ามาด้วยบางทีนั้นท่านทุ่มเทมากจนเกินไปแล้วก็บางทีก็ไปดูเหมือนไปล้ำหน้าล้ำเส้นกับบางคนที่ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการที่จะดูแลในเรื่องหน้าที่การงานนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเรียกว่าการทุ่มเทของท่านแบบเอาจริงเอาจังนั้นบางทีก็อาจจะสร้างปัญหาขึ้นมาให้เกิดศัตรูขึ้นโดยไม่ทันระมัดระวังตัวก็ได้เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบ ระหว่างที่เกิดขึ้นกับท่านเองหรือถ้ามีผลกระทบในเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆที่ส่งผลมาถึง ชาววันศุกร์นะครับสภาวะนั้นจะถูกคลี่คลายแก้ไขในทิศทางที่ดีหรือเจอสภาวะปัญหาที่เกี่ยวกับธุรกิจต่าง สีเทาๆอะไรนะครับที่มีปัญหาเข้ามากับชาววันศุกร์นั้น ท่านก็สามารถในการที่จะรับมือแก้ไขได้เบ็ดเสร็จในทิศทางที่ดีแม้จะเป็นปัญหายุ่งยากอะไรเข้ามาก็ตามนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับท่านก็มีเงินเข้ามาในความสำเร็จของท่านแต่อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่เข้ามาเส้นทางทางการเงินที่ท่านต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบด้วยความรัดกุมโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้จ่าย ที่บางทีนั้น ที่ท่านพึงพอใจง่ายๆแล้วก็จะมีการจ่ายออกไปง่ายๆนะครับที่อาจจะทำให้ส่งผลถึงบาดเจ็บทางการเงินได้เช่นกันเพราะฉะนั้นท่านต้องใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับในการพิจารณาไตรใจ ในการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินของท่านในวันนี้ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ทางการเงินทรัพย์สินของท่านนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับคนที่โสดนั้น ก็บางคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการดูแลกายใจอยู่นะครับที่บางทีเพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับก็อยู่ในช่วงของการ ดูแล ตัวเองให้มีความปลอดภัยแล้วก็ตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้ไม่ให้รักที่เกี่ยวกับเสน่หาราคะหรือรักที่เข้ามาทำให้ลุ่มหลงแล้วก็ทำให้บาดเจ็บที่จะเข้ามาย้ำซ้ำเติมนะครับก็อยู่ในช่วงป้องกันตัวเองนะครับส่วนบางคนก็แม้ไม่เจอปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็อาจจะดังตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้นะครับไม่เปิดเส้นทางความรักความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับหรือใครที่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาเสนอแนะมานำเสนอในวันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความใส่ใจด้วยนะครับพิจารณาด้วยความรอบคอบเพราะบางทีนั้นอาจจะกลายเป็นความรักที่เข้ามาทำให้เป็นพิษได้เช่นกันต้องระมัดระวังนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคนคบหรือก็ตามหรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับแต่ว่ามีอะไรที่เป็นปัญหากระทบกระเทือนในทางจิตใจในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะใช้เหตุใช้ผลใช้ความสุขุม ในการพิจารณานะครับแล้วก็เติมเต็มแห่งพลังเสน่หาเข้าหากันเพื่อคลี่คลายอะไรที่เข้ามาทำให้กระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์นั้นเพื่อดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงเดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับภายใต้สำรับนะครับ กกไม้เท้านะครับการได้รับชัยชนะนะครับในทุกสถานการณ์ต่างๆที่ท่านทุ่มเทในการที่จะฝ่าฟันในอุปสรรคปัญหาต่างๆและก็ได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะปัญหาต่างๆที่ไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มไปสู่เส้นทางของความเติบโตมั่นคงในทิศทางที่ดีและก็ได้รับพลังสนับสนุนในความชัยชนะนั้นนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์315146นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องของงานธุรกิจของท่านนะครับที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ทุ่มเทนะครับก็ทำให้เกิดสภาพคล่องรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงและก็มีการขยับขยายตัวนะครับขยายอาณาเขตขยายความเติบโตพัฒนาอย่างต่อเนื่องสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับที่ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมบางท่านก็ได้รับโอกาสนะครับที่เกี่ยวกับโครงการใหม่ๆนะครับที่เข้ามาสร้างความเติบโตรุ่งเรืองในการที่จะรับผลประโยชน์ผลกอบโกยเข้ามามากมายหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับในวันนี้อาจจะได้รับข่าวดีๆงานเข้ามาพุ่งตัวเข้ามาให้ท่านได้มีโอกาสในการมีอาชีพมีรายได้มีรายรับต่อไปหรือบางทีก็มีการพิจารณาไตร่ตรองนะครับจากงานอดิเรกให้ยกระดับเป็นการสร้างโอกาสเปลี่ยนทิศทางนะครับจากงานอดิเรกไปสู่เส้นทางของการสร้างอาชีพที่กอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากมายด้วยความรุ่งเรืองด้วยความเติบโตต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์ก็บ่งบอกถึงสภาวะการเงินรอบทิศทางนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยสภาพคล่องให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับทั้งที่เส้นทางที่มั่นคงอยู่แล้วแล้วก็เส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มบางทีก็ผลกำไรจากโครงการอะไรใหม่ๆหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับที่เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองทางการเงิน มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับคนที่โสดก็มีโอกาสนะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการพัฒนาจากความเป็นโสดไปสู่เส้นทางของความรักที่อาจจะเข้ามาเริ่มต้นนะครับที่บางทีท่านก็ยังไม่ทันระมัดระวังตัวอยู่ๆความรักก็พุ่งตัวเข้ามาหาสร้างโอกาสของความสัมพันธ์ที่จะรื่นไหลไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นให้กับชาววันเสาร์นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบอยู่ก็ตามนะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลด้วยการทุ่มเทนะครับด้วยการเติมพลังอะไรที่มีคุณค่าซึ่งกัน และกันใหม่ๆอยู่เสมอนะครับเพื่อความรัก ความสัมพันธ์นั้นมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่าร่วมกันนะครับ และก็อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับเป็นการมอบอะไรที่เป็นของขวัญของกำนัลเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับไปไทยสำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์อัศวินถือไม้เท้านะครับการที่ท่านมีพลังมี passion มี ความคิดไอเดียที่หลากหลายนะครับที่ตั้งได้เรียนรู้เข้ามาใหม่บางท่านก็มีการไปอบรมสัมมนาอะไรเสริมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นหรือมีการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับมาเป็นทฤษฎีมาเป็นบทเรียนที่ดีที่จะทำให้ท่านได้ข้อคิดในแง่คิดที่ดีที่จะเสริมสร้างศักยภาพที่บริหารจัดการ ให้การดำเนินไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ 82112 นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ